ในคืนที่มืดมิดพยาบาลสาวที่ใจดีได้ตัดสินใจ บริจาคเลือดให้คนไข้ที่เธอไม่เคยรู้จัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้คุณขนลุก ความลับที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังจะเผยตัวตน การเลือดของเธอจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ชั่วร้าย และไม่อาจหยุดยั้งได้ คุณพร้อมจะรู้แล้ว หรือยังว่าเธอทำอะไรผิดพลาดไป คลิกเพื่อดู พยาบาลสาวชื่อเมย์เธอทำงานในโรงพยาบาลเล็กๆ กลางเมืองเงียบสงบ คืนหนึ่งฟ้าครึ้มเสียงฟ้าร้องไกลๆ ดังเหมือนเตือนอะไรบางอย่าง เมย์กำลังจัดยาอยู่ในห้องเวร โทรศัพท์ดังขึ้นในความมืด มีเคสฉุกเฉินต้องการเลือดกรุ๊ปหายาก เธอไม่ลังเล เดินฝ่าสายฝนไปยังห้องบริจาคเลือด กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อคละคลุ้ง แสงไฟขาวนวลส่องสะท้อนเหงื่อบนหน้าผากเธอ เลือดไหลลงถุงอย่างช้าๆ จังหวะหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกนาที เมื่อเสร็จเธอยิ้มบางๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากเธอกับเงาสะท้อนในกระจกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา เมย์ได้รับจดหมายปริศนา ซองสีดำลายมือหวัดๆจะหน้าถึงเธอ มือของเธอสั่น ลมหายใจติดขัด เธอเปิดซองออกช้าๆ ข้างในคือเช็ค ระบุจำนวนเงิน 5,000 ล้านบาท ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีคำอธิบาย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทันที เบอร์ไม่รู้จัก เสียงชายแก่พูดเบาๆปลายสาย เธอได้เลือดของเขา เสียงวีดแหลมกระทันหันดังขึ้นจากโทรศัพท์ เมสะดุ้ง หน้าจอดับสนิท เธอมองไปรอบห้อง ไฟกระพริบแปลกๆ อากาศเย็นเฉียบขึ้นอย่างรวดเร็ว กระจกหน้าต่างมีไอน้ำเกาะเป็นรูปมือ เสียงกระซิบดังขึ้นจากหลังประตู ขอเลือดคืน คุณอยากให้ฉันเล่าต่อไหม เมหันขวับไปทางประตู หัวใจเต้นโครมคราม เหงื่อเย็นๆซึมทั่วแผ่นหลัง มือไม้ชาร่างกายแข็งทื่อ เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ช้าหนักและแน่นอน ใครอยู่ข้างนอก เสียงเธอสั่นเงียบไม่มีคำตอบ เมย์ค่อยๆยื่นมือไปเปิดประตู บานประตูเปิดออกช้าๆด้วยเสียงเอียดเบาๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่พื้นหน้าห้องเปียกเป็นรอยเท้า รอยเท้าเปลือยเปียกน้ำลากยาวเข้าไปในห้องนั่งเล่น เมย์ก้าวตามรอยอย่างลังเล เสียงหายใจแผ่วๆดังจากมุมมืด เธอหยุดยืนขนลุกซู่ทั่วตัว ในเงามืดเธอเห็นร่างใครบางคน สูงผอมและยืนหันหลังให้ เสื้อคลุมสีขาวเลอะคราบเลือดแห้ง คุณคือใคร เงานั้นหันหน้าช้าๆ เป็นใบหน้าซีดขาว ดวงตากลวงลึกมืดสนิท ริมฝีปากขยับช้าๆ เลือดของข้าช่วยชีวิต แต่ทำลายเจ้าทีละนิด เมก้าวถอยหลัง เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้น เงานั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ อากาศรอบตัวแน่นทึบเหมือนมีมือบีบคอเธอไว้ ร่างของเธอล้มลง ภาพสุดท้ายที่เธอเห็น คือเช็ค 5,000 ล้านที่เปื้อนเลือดหยดลงพื้นทีละหยด อยากให้เล่าต่ออีกไหม เมย์พยายามขยับตัว แต่ร่างกลับหนักราวกับถูกตรึงไว้ด้วยหิน พื้นห้องเย็นเยียบ เหมือนดูดเอาความอบอุ่นจากร่างเธอไปทั้งหมด เสียงกระซิบยังคงดังก้อง แทรกซึมเข้ามาในหู เหมือนพันเสียงพูดพร้อมกันในภาษาแปลกประหลาด ดวงตาของเมย์ลืมขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่ห้องของเธออีกต่อไป ผนังกลายเป็นแผ่นหินชื้น มีคราบสนิมแดงเป็นเส้นยาวเหมือนเลือดที่แห้งกรัง กลิ่นคาวแรงจนแทบอาเจียน ร่างไร้เงานั้นยืนอยู่ตรงหน้า ถือถุงเลือดที่ดูเหมือนเป็นของเธอเอง คืนให้ข้า เสียงมันดังราวกับไม่มาจากปาก แต่จากภายในหัวของเธอ เมย์ร้องในใจ เธอไม่เข้าใจ เธอแค่ช่วยชีวิตคนไว้ ร่างนั้นชูถุงเลือดขึ้นสูง เลือดในถุงเริ่มเดือด กระเด็นออกมาทีละหยดร้อนระอุ หยดเลือดตกลงบนพื้น เกิดเป็นตัวอักษรที่เมย์ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เธอเข้าใจความหมายทันที มันคือคำสาป เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากมุมห้อง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงของเธอ มันเป็นเสียงของใครอีกคน ใครบางคนที่เธอเคยช่วยไว้ในห้องฉุกเฉิน คนที่เธอคิดว่ารอดชีวิต อยากให้เล่าต่ออีกไหม เมย์ค่อยๆหันไปตามเสียงกรีดร้อง เธอเห็นชายคนหนึ่งนั่งชันเข่า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเลือดและน้ำตา เขาคือคนไข้คนนั้น ชายที่เธอบริจาคเลือดให้ในคืนนั้น คนที่หมอบอกว่าปลอดภัยแล้ว แต่ตอนนี้เขาดูไม่เหมือนเดิม ดวงตาเบิกกว้างเหม่อลอย ปากพร่ำพูดซ้ำไปมา ฉันไม่ควรได้รับเลือดนั่น ฉันไม่ควรได้รับเลือดนั่น เมย์พยายามเข้าไปหา แต่ร่างของชายคนนั้นค่อยๆ ละลาย เนื้อหนังหลุดออกจากกระดูก เหมือนถูกกัดกร่อนด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น กลิ่นเหม็นไม่คละคลุ้ง เมย์ก้มลงอาเจียน ท้องของเธอบิดเกร็งอย่างรุนแรง เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ดังขึ้นใกล้ขึ้น เลือดของเธอแปดเปื้อนวิญญาณ เธอให้โดยไม่รู้ว่าเลือดของเธอมีสิ่งต้องห้าม เมย์ร้องออกมา ฉันแค่พยาบาล ฉันแค่ช่วยคน ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าเธอแตกออก แรงดึงบางอย่างลากเธอลงไปในความมืด เธอร่วงลงไปเรื่อยๆ ผ่านเสียงคร่ำครวญ ผ่านภาพความทรงจำที่บิดเบี้ยว ภาพผู้ป่วยที่เธอเคยช่วยไว้ ตอนนี้กลับมองเธอด้วยสายตาโกรธเกลียด มือที่มองไม่เห็น เริ่มคว้ารอบข้อเท้า ลากเธอลึกลงไป เมกรีดร้อง แต่ไม่มีใครได้ยิน อยากให้เล่าต่ออีกไหม เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังแทรกเข้ามา ท่ามกลางความมืดสนิท เป็นเสียงเดียวกับในโทรศัพท์คืนนั้น มือเหล่านั้นยังคงดึงเธอลงไป ผ่านม่านเงา ผ่านเสียงกระซิบที่ดังแว่วเหมือนลมหายใจสุดท้าย ทันใดนั้น เธอหล่นกระแทกกับพื้นแข็ง เงยหน้าขึ้นช้าๆ เธออยู่ในห้องโรงพยาบาล แต่ห้องนี้ไม่เหมือนเดิม แสงไฟกระพริบเป็นจังหวะ กำแพงเต็มไปด้วยชื่อเขียนด้วยเลือด ชื่อของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เม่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 เสียงเตียงเหล็กเข็นดังมาจากทางเดิน แกรก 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 เสียงล้อหมุนฝืดๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังใกล้เข้ามา ประตูห้องเปิดออกช้าๆ เตียงเข็นถูกดันเข้ามา บนเตียงมีศพหนึ่งร่าง คลุมด้วยผ้าขาวเปื้อนเลือด ผ้าคลุมขยับเองช้าๆ เหมือนมีบางอย่างใต้ผ้าเริ่มตื่น เมถอยหลังชนผนัง ขาอ่อนจนแทบทรุด ขณะที่ผ้าคลุมถูกยกขึ้นช้าๆ สิ่งที่อยู่ใต้ผ้า คือเธอเอง ใบหน้าของเธอ ซีดขาว ตาเบิกโพลง ริมฝีปากแห้งแตกยิ้มออกมา ร่างนั้นพูดเสียงแผ่ว เลือดของเธอทำให้ฉันฟื้น แต่เธอต้องตายแทน เงาของเธอเองกระโจนเข้าหา ทุกอย่างดับวูบ แล้วเสียงเดียวที่เหลืออยู่ คือเสียงเครื่องวัดชีพจร ติด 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 อยากให้เล่าต่ออีกไหม เสียงติดค่อยๆช้าลง จากถี่เป็นห่าง จากห่างเป็นนิ่ง ติด แล้วเงียบ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืด มีเพียงแสงไฟสีแดงกระพริบอยู่มุมเพดาน เหมือนเตือนว่าบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรง เมลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธออยู่บนเตียง มองเห็นเพดานที่คุ้นเคย แต่มันกลับดูผิดแปลก เหมือนเพดานกำลังหายใจ เคลื่อนไหวเป็นจังหวะ ลมหายใจต่ำลึกของบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอหันหน้าช้าๆ รอบตัวไม่มีอุปกรณ์แพทย์ ไม่มีพยาบาล ไม่มีเสียงคนเดิน มีเพียงเสียงหยดน้ำ แม่ แม่ หยดลงบนพื้น แดงเข้ม เมเอื้อมมือไปแตะหน้าผาก รู้สึกได้ถึงของเหลวอุ่นๆ นิ้วเธอเปื้อนเลือดสด แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เครื่องเก่าๆบนโต๊ะข้างเตียง กริ่งยาวช้าชวนขนลุก มือของเธอสั่น แต่ก็ยกขึ้นรับสาย ปลายสายเงียบ มีเพียงลมหายใจดังเบาๆ จากนั้น เสียงแหบพร่าดังขึ้น ตอนนี้เธอเป็นเจ้าของเลือดของเขาแล้ว และเจ้าของเลือดคนนั้น ไม่เคยยอมให้ใครได้ไปฟรีๆ แล้วสายก็ตัดไป เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากกระจกข้างเตียง ภาพสะท้อนของเธอ ไม่ใช่เธออีกต่อไป เธอกำลังยิ้ม ยิ้มเหมือนคนที่เพิ่งได้ชีวิตใหม่ แต่ดวงตานั้นว่างเปล่า เมหันหน้าหนี แต่รอบตัวกลายเป็นเงาทึบ มือจากเงาดึงผ้าปูเตียง ค่อยๆปิดหน้าของเธอ เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงกระซิบจากข้างหู ถึงตาเธอแล้ว บริจาคคืนให้เขา อยากให้เล่าต่ออีกไหม ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงรอบตัวเงียบสนิท เหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ เมพยายามดิ้น แต่ร่างกลับแน่นิ่ง เหมือนถูกกดด้วยน้ำหนักของพันมือ จู่ๆแสงจางๆก็ส่องผ่าน เธอลืมตา พบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องเก็บศพ ลิ้นชักโลหะเย็นเฉียบ ฝาเปิดค้างอยู่ เธอมองเห็นเพดานสีเทาหม่น เสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้อง ช้าหนักและเย็นชา เธอกลั้นหายใจ เสียงหยุดลงหน้าลิ้นชักของเธอ นิ้วมือหนึ่งสอดเข้ามาช้าๆ เล็บยาวดำสนิท ครูดผ่านขอบโลหะจนเกิดเสียงเสียดหู ตื่นแล้วสินะ เสียงนั้นกระซิบ ตอนนี้เธอคือส่วนหนึ่งของเขา ประตูลิ้นชักถูกดึงออกจนสุด เงาร่างสูงใหญ่ปรากฏตรงหน้า ใบหน้าซีกหนึ่งเหมือนคน อีกซีกหนึ่งเหมือนเนื้อเน่า เลือดของเธอผูกพันกับข้า ความตายของเธอเริ่มแล้วแต่ยังไม่จบ เมพยายามร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาคู่นั้นเรืองแสงสีแดง ลมหายใจของเขาเย็นจัด และมีกลิ่นเน่าเหมือนศพที่ฝังไม่สนิท เธอเป็นคนเลือกเอง กลางดึกคืนนั้น เมื่อเธอยื่นเลือดให้ข้า เขายื่นมือมาแตะแน่นบนอกเม จู่ๆหัวใจเธอก็เต้นแรง แรงเกินกว่าคนปกติ เหมือนจะระเบิด ภาพในหัวไหลย้อนกลับ คืนนั้นที่เธอบริจาคเลือด เธอมองไม่เห็นหน้าเขา แต่ตอนเขายื่นแขนมา มือเขาเย็นมากเย็นจนเหมือนตายแล้ว ตอนนั้นเอง เธอรู้ เลือดของเธอไม่ได้ช่วยชีวิตใคร มันปลุกสิ่งที่ไม่ควรตื่น อยากให้เล่าต่ออีกไหม หัวใจของเมย์เต้นแรงขึ้น เหมือนจะฉีกอกเธอออกเป็นชิ้นๆ เสียงในหูดังอื้อ เหมือนโลกทั้งใบกำลังจมสู่ความเงียบที่ไม่มีทางย้อนกลับ เงาร่างนั้นยังคงกดมือแน่นบนอกเธอ แล้วพูดเบาๆ หัวใจของเธอกำลังจะเป็นของข้า ทันใดนั้น เจ็บแปลบแล่นทะลุอก เมกรีดร้องสุดเสียง เสียงนี้ดังออกมาได้ แต่เสียงของเธอกลับไม่เหมือนเดิม มันแหบพร่า หนาแน่น ราวกับเสียงของคนอีกคนในร่างเดียวกัน เธอมองมือของตัวเอง เล็บเริ่มยาวผิดรูป เส้นเลือดใต้ผิวเปลี่ยนเป็นสีดำ เหมือนหมึกซึมกระจายไปทั่ว เธอพยายามลุก แต่ขาก็สั่น ร่างกายไม่ตอบสนองเหมือนเดิม เงานั้นหัวเราะ เขาอยู่ในตัวเธอแล้ว ตอนนี้เธอไม่ใช่แค่เม แสงไฟในห้องเก็บศพดับวูบ เหลือเพียงแสงสลัวจากมุมเพดาน เผยให้เห็นเงาสะท้อนของเธอบนพื้นโลหะ เธอเห็นตัวเอง แต่ไม่ใช่เธออีกต่อไป ริมฝีปากยิ้มแสแยะ ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความหิวกระหาย เสียงในหัวดังขึ้น เสียงที่ไม่ใช่ของเธอ เสียงของเขา ตอนนี้ถึงเวลาเธอบริจาคคืน ด้วยเลือดคนอื่น เธอรู้ทันทีว่าหมายถึงอะไร เลือดที่เธอเคยให้ ต้องถูกแทนที่ด้วยเลือดใหม่ เลือดจากผู้บริสุทธิ์ ขาเธอก้าวออกจากห้องเก็บศพ อย่างเงียบงัน แต่ภายในมีเสียงหัวเราะดังก้อง เมกำลังจะกลายเป็นบางสิ่ง ที่เธอเคยสาบานว่าจะไม่มีวันเป็น อยากให้เล่าต่ออีกไหม เท้าของเมย์สัมผัสพื้นทางเดินโรงพยาบาล เสียงก้าวเดินเบาแต่หนักแน่น เหมือนทุกย่างก้าวมีจุดหมาย แสงไฟตามเพดานเริ่มดับตามเธอไปทีละดวง เงาสะท้อนตามกระจกบานใหญ่ ไม่ขยับตามเธอ แต่มัน ยิ้ม เธอเดินผ่านห้องเวรของพยาบาล ไฟในห้องกระพริบ มีเสียงวิทยุที่เปิดค้างไว้ แทรกเสียงกระซิบแปลกประหลาด เลือดใหม่ เลือดใหม่ สละให้บูชา เมย์หยุดยืนหน้าห้องผู้ป่วย มือเธอยกขึ้นเอง ไม่มีเจตนา แต่มันมั่นคง เธอเปิดประตูเข้าไป เด็กชายคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง หลับสนิทใบหน้าใสซื่อ เมย์ยกเข็มฉีดยาที่อยู่ข้างเตียงขึ้นมา แสงจากปลายเข็มสะท้อนเข้าตา เธอกระพริบตา เหมือนตื่นขึ้นจากฝัน ไม่ เสียงของเธอเบา สั่น มือเธอเริ่มสั่นตาม ฉันไม่ใช่คนแบบนี้ แต่เสียงในหัวหัวเราะเย็น ไม่ใช่คนแล้วต่างหาก เธอคือภาชนะ เด็กชายเริ่มขยับ ดวงตาค่อยๆลืมขึ้น สบกับสายตาเมโดยตรง พี่เป็นใคร เสียงเด็กบริสุทธิ์ทำให้บางสิ่งในใจเมสั่นไหว มือเธอหลุดจากแรงควบคุม เข็มตกลงพื้น เสียงในหัวแผดร้อง เหมือนบาดแผลถูกเปิด ทรยศ เลือดต้องถูกส่งต่อ เลือดต้องชดใช้ ร่างเมทรุดลง มือกุมหัว ปากร้องออกมาด้วยเสียงของสองคน เสียงของเธอและเสียงของเขา เงาดำทะลักออกจากแผ่นหลัง ฟุ้งเป็นควันหม่นปะทะผนังห้อง เหมือนเงาวิญญาณที่ไม่มีวันสงบ เด็กชายร้องเรียกพยาบาล เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา แต่ทันทีที่ประตูเปิดออก ควันดำหายวับ เมล้มหมดสติบนพื้น ดวงตายังลืมอยู่ จ้องมองเพดานที่มืดลงเรื่อยๆ และในเงานั้น ใบหน้าเดิมกลับมายิ้มอีกครั้ง อยากให้เล่าต่ออีกไหม พยาบาลอีกคนรีบวิ่งเข้ามา เธอก้มลงข้างร่างของเมย์จับชีพจร ยังเต้นแต่ช้า ผิดจังหวะ เย็นเหมือนน้ำแข็ง เรียกหมอเดี๋ยวนี้ เธอตะโกน แต่ในขณะที่พยาบาลกำลังจะหันหลัง มือของเมย์ก็คว้าข้อมือเธอไว้แน่น แรงบีบเหมือนกรงเหล็ก แข็งจนกระดูกแทบหัก เมย์ เธอฟื้นแล้วเหรอ อย่าขยับเดี๋ยวหมอก็มา เมย์ค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอไม่ใช่สายตาของคนที่เพิ่งฟื้น แต่เป็นสายตาของบางสิ่งที่ตื่นขึ้นมาในร่าง เธอจะให้เลือดไหม เสียงที่ออกจากปากเมย์ไม่ใช่เสียงของเธอ มันแหบต่ำ เหมือนเสียงของใครอีกคนซ้อนทับ พยาบาลตกใจ ดึงมือออก แต่ไม่ทัน มือของเมย์อีกข้างคว้ามีดผ่าตัดจากถาดข้างเตียง ฟันเฉือนอากาศ เร็วเกินตา เลือดสาดเต็มผนัง ร่างพยาบาลทรุดลง ตาเบิกโพลงไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เมย์ยืนขึ้นช้าๆ มีดในมือเปื้อนเลือดหยดแหมะ ริมฝีปากยิ้มบาง เงาบนพื้นเคลื่อนไหว เหมือนไม่ใช่เงาของคน แต่มันกำลังเติบโต แผ่ขยายออกไปใต้ประตู ลอดออกสู่ทางเดิน เสียงในหัวกระซิบอีกครั้ง เลือดแรกปลุกความหิว เลือดต่อไปจะปลดปล่อยเขาทั้งหมด เมเดินออกจากห้อง เสียงส้นเท้ากระทบพื้น ช้าหนัก ลึก ทางเดินยาวของโรงพยาบาล กลายเป็นเส้นทางของบางสิ่ง ที่ไม่ควรกลับมา อยากให้เล่าต่ออีกไหม เสียงฝีเท้าของเมดังก้องในทางเดิน แต่เสียงนั้นไม่เหมือนคนที่เดินด้วยเท้า มันหนักเหมือนมีบางสิ่งกำลังลากร่างไปข้างหน้า แสงไฟจากหลอดไฟที่กระพริบ เริ่มจางลงทีละดวง จนเหลือแต่แสงจางๆที่คอยนำทางให้เธอไปข้างหน้า เมเดินผ่านห้องที่คุ้นเคย ห้องที่เต็มไปด้วยเสียงร้องของผู้ป่วย ตอนนี้กลับกลายเป็นความเงียบสงัด แค่เสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหู เขากลับมาแล้ว เลือดของเธอ เลือดของเธอเป็นที่ต้องการ ทันใดนั้น เธอหยุดยืน ตรงหน้าประตูห้องที่ไม่เคยเปิดมาก่อน ห้องที่มืดสนิท เมรู้สึกถึงบางสิ่งที่ดึงดูดให้เธอเข้าไป เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นดึงเธอเข้าไป เธอเปิดประตู และทันทีที่เปิดเข้าไป ความเย็นยะเยือกสัมผัสผิวกาย เหมือนห้องนี้ไม่ได้รับแสงแดดมานานนับปี เสียงกระซิบยังคงดังก้อง ตอนนี้เป็นเสียงหลายเสียงผสมกัน เหมือนผู้คนจำนวนมาก ที่ถูกขังอยู่ในห้องนี้ เลือดต้องชดใช้ เลือดต้องหลั่งไหล เมก้าวเข้าไปข้างใน เธอเห็นแสงจางๆส่องจากมุมห้อง ภาพที่ปรากฏทำให้เธอชะงัก ในห้องเต็มไปด้วยร่างคนหลายสิบคน แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกคือ ทุกคนในห้องนั้นไม่มีหัว มือของพวกเขากำลังยืดออกมาจากร่าง เหมือนรอคอยบางสิ่งจากเธอ เมมองไปข้างหน้า เห็นมุมห้องที่มืดสนิท มีเพียงเงาร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด เสียงกระซิบในหัวดังขึ้น มันคือเวลาเลือดของเธอไม่เคยพอ เธอไม่สามารถหันหลังกลับได้ บางสิ่งกำลังดึงเธอเข้าไปข้างใน อยากให้เล่าต่ออีกไหม เงาร่างสูงใหญ่ก้าวออกมาจากมุมมืด ดวงตาสีแดงฉานฉายแสงในความมืด ใบหน้าครึ่งหนึ่งเน่าเปื่อยเหมือนศพ แต่รอยยิ้มที่แฝงอยู่ในนั้นกลับมืดมน และน่าสยดสยอง เลือดของเธอ มันเป็นของข้าแล้ว เสียงแหบพร่าและหนาหนัก ดังก้องไปทั่วห้อง จนเมแทบจะได้ยินเสียงกระซิบเหล่านั้นในสมอง มือของเธอสั่น แม้จะรู้สึกกลัวสุดขีด แต่ร่างกายของเธอกลับเดินไปข้างหน้า เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่อาจต้านทานได้ เธอเห็นมือเปื้อนเลือดหลายสิบคู่ยื่นออกมาจากร่างไร้หัว เหมือนกับรอคอยการสละเลือดจากเธอ เลือดของเธอต้องถูกจ่าย ไม่ว่าราคาจะสูงแค่ไหน เสียงนั้นกระซิบดังขึ้นจากเงาร่างตรงหน้า และทันใดนั้น มือเย็นก็ยื่นมาแตะที่แขนเมย์ ทุกสิ่งรอบตัวเธอดูหมุนวน เลือดจากร่างกายของเธอเริ่มไหลออกมา เหมือนถูกดูดออกจากทุกเส้นเลือด ความเจ็บปวดแล่นลึกเข้าไปในกระดูก แต่เสียงในหัวกลับขับดันให้เธอไปข้างหน้า เลือดของเธอจะทำให้เขาฟื้น เลือดของเธอจะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ เมย์รู้สึกว่าเธอกำลังจะสูญเสียทุกสิ่ง ร่างกายของเธอแทบจะไม่สามารถขยับได้ แต่มือของเธอยังคงจับสิ่งที่ไม่เคยเห็น มันเหมือนจะรอคอยให้เธอเลือก เธอสูญเสียการควบคุม และเลือด เลือดของเธอไหลออกไปจนหมดสิ้น การดิ้นรนก็เริ่มจางหาย ในความมืดนั้นเมย์รู้สึกว่า เธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ อยากให้เล่าต่ออีกไหม ทุกอย่างในห้องนั้นเริ่มหมุนเป็นวงกลม โลกเหมือนจะหายไป เหลือแต่เงาและเสียง เสียงเลือดหยดลงพื้น เสียงหายใจที่แผ่วเบา เมย์รู้สึกถึงบางสิ่งที่เคลื่อนไหวในตัวเธอ ร่างกายของเธอไม่เหมือนเดิม เหมือนมันถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆแล้วประกอบใหม่ แต่ไม่ใช่ในรูปแบบที่เธอเคยเป็น เงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างๆ เขายิ้มแสแยะ เลือดของเธอ ตอนนี้มันสมบูรณ์แล้ว เธอคือส่วนหนึ่งของข้า และข้าคือส่วนหนึ่งของเธอ เมย์ไม่สามารถขยับตัว มือของเธอกำลังสั่น แต่เธอยังไม่ตาย เธอยังมีชีวิตอยู่ หรือบางที เธออาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แค่เป็นเครื่องมือในเกมที่เธอไม่เคยเข้าใจ ทันใดนั้น ประตูห้องเปิดออก เสียงฝีเท้าดังเข้ามา พยาบาลคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตู มองเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น เธอสะดุ้งและรีบวิ่งเข้ามา เม เม เธอเรียกชื่อด้วยความตกใจ เมพยายามพูด แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงของเธอ มันแหบห้าวและแปลกประหลาด เธอจะเลือกเลือดอีกครั้ง เสียงนั้นกระซิบในหูพยาบาล พยาบาลคนที่ยืนอยู่ตรงประตู หน้าเธอซีดเผือด เหมือนเห็นบางสิ่งที่ไม่อยากเชื่อ ไม่ ไม่ พยาบาลสั่นเทา แต่ไม่สามารถหันหลังกลับได้ เมย์รู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัว มือของเธอยืดออกไปข้างหน้า กำมืออย่างแน่นหนา พยาบาลก้าวถอยหลัง ไม่ทันที่มือเมย์จะคว้าข้อมือเธอ มันช้ากว่าที่คิด เลือดจากร่างของพยาบาลเริ่มไหลลงพื้น มือของเมย์ค่อยๆเคลื่อนที่ไป เหมือนเธอกำลังดึงอะไรบางอย่างออกจากร่างพยาบาล เลือด เลือดจากเธอและจากคนอื่น จะถูกรวบรวมเข้าด้วยกัน และทุกอย่างจะจบลง อยากให้เล่าต่ออีกไหม เลือดที่ไหลออกจากร่างพยาบาล เริ่มรินไหลไปตามพื้น มันสะท้อนแสงจากหลอดไฟที่กระพริบ และค่อยๆก่อตัวเป็นวงกลม เหมือนมันจะรวมตัวกันเป็นบางสิ่ง เมย์มองมือของตัวเอง มันเย็นเฉียบ เธอไม่สามารถควบคุมมันได้ มือของเธอกำแน่น เหมือนกำลังดึงพลังบางอย่างออกจากร่างพยาบาล เงาร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นข้างๆ เขายิ้มให้กับเมย์ ยิ้มที่ไม่ใช่ยิ้มของมนุษย์ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความอยากได้ เลือดของเธอเป็นที่ต้องการ เขาพูดเสียงต่ำ ตอนนี้มันสมบูรณ์แล้ว เสียงของเขาแผดผ่านความเงียบ เหมือนการประกาศสิ้นสุดของบางสิ่ง เมย์รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวภายในตัว ความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหมือนมันมีบางสิ่งตื่นขึ้นในร่างกาย เหมือนวิญญาณของเธอกำลังถูกยึดครอง เลือดของเธอจะไม่มีวันหลุดพ้น มันจะเป็นของข้าตลอดไป เมย์รู้สึกเหมือนร่างกายของเธอเริ่มร้าว หัวใจของเธอเต้นรัว แต่มันไม่ใช่หัวใจของมนุษย์อีกต่อไป เธอสะท้อนภาพในกระจก ใบหน้าเธอเหมือนไม่ใช่เธออีกแล้ว มันบิดเบี้ยว เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ยากจะอธิบาย มือที่ยื่นไปข้างหน้า กลายเป็นบางสิ่งที่ไม่สามารถหวนกลับ เหมือนเธอกำลังสูญเสียตัวตน และกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไม่มีวันหวนคืน เสียงในหัวดังขึ้น เลือดต้องสมบูรณ์ ถึงเวลาที่จะทำให้ทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียว เมย์หันไปมองพยาบาลที่นอนอยู่บนพื้น เสียงของเธอหายไป เธอไม่สามารถช่วยอะไรได้ ทุกอย่างเริ่มหายไปในความมืด และเงาร่างนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาฉายแสงแดงจ้าขึ้น และในที่สุดเขาก็ยื่นมือมาแตะที่หัวของเมย์ ตอนนี้เธอเป็นส่วนหนึ่งของข้า เสียงนั้นเป็นเสียงสุดท้ายที่เมย์ได้ยิน อยากให้เล่าต่ออีกไหม เงาร่างนั้นยิ้มอย่างช้าๆ ดวงตาสีแดงฉานของเขากระพริบเบา และในวินาทีที่เขาสัมผัสหัวของเมย์ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจางหายไป เหมือนหายไปในม่านหมอกหนาทึบ เมย์รู้สึกเหมือนหลุดออกจากร่างกาย เหมือนมีบางสิ่งพุ่งออกไปจากตัวเธอ ไปยังที่ไหนสักแห่งที่ไม่อาจบรรยายได้ ความรู้สึกที่มืดมิดร้อน และเย็นสลับกัน เธอไม่สามารถขยับ ไม่มีเสียงใด ๆ ให้ได้ยิน ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหมือนทุกอย่างอยู่ในสภาวะหยุดนิ่ง เธอเหลือบมองตัวเอง เห็นร่างของเธอยืนอยู่ในห้องนั้น สายตาดวงตาของเธอว่างเปล่า ไม่มีการแสดงออกไม่มีความรู้สึก ตอนนี้ เสียงของเงาร่างนั้นดังขึ้นในหัว เธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของข้าแล้ว เมย์รู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากความเป็นจริง แต่มันเหมือนเธอไม่เคยมีความเป็นจริงเลยตั้งแต่แรก เธอเป็นแค่เครื่องมือ แค่จุดเริ่มต้นของการกลับมาของบางสิ่งที่เก่าแก่ เลือดของเธอจะยังคงอยู่ที่นี่ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงของคน มันเหมือนเสียงของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในห้องนั้น นอกจากเงาแห่งความมืดที่ยืดขยายไปเรื่อยๆ เหมือนการสิ้นสุดที่ไม่มีการเริ่มต้น และในที่สุดทุกสิ่งก็กลายเป็นความว่างเปล่า เหมือนกับว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีอยู่จริง แต่มีเพียงเงาที่จะคอยล่าสิ่งที่ขาดหายไป เสียงในหัวของเมย์เริ่มเงียบลง เธอหลุดออกจากโลกนี้ และในความมืดนั้น เธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด จบ